เอาละค่ะเด็กๆมาเตรียมพร้อมนะคะกับกิจกรรมฝึก อ่านพยัญชนะกันค่ะเด็กๆเตรียมเลยค่ะหยิบหนังสือฝึกอ่านพยัญชนะกอไก่ขึ้นมาได้เลยนะคะแล้วมาอ่านพร้อมไปพร้อมกันกับคุณครูนะคะเอาละค่ะเด็กๆหยิบขึ้นมาหรือยังคะคุณครูรออยู่นะคะ
พร้อมแล้วใช่ไหมคะเอาละค่ะเปิดหน้าแรกเล
เอาละค่ะเด็กๆเปิดเลยนะคะเปิดเลยเปิดทีละแผ่นนะคะ
ย
เอาละค่ะฝึกอ่านไปพร้อมกันเลยนะคะกอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย
ค่ะต่อไปค่ะ
คอคน คอระฆัง
อืม
งองู จอจาน
เปิดหน้าต่อไปค่ะ
ฉอฉิ่ง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ
ค่ะ
ยอหญิง ดอชฎา ตอปะตัก ถอฐาน ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า
ค่ะ
นอเนน ดอเด็ก
ต่อไปค่ะ
ตอเต่า ถอถุง อ่านไปพร้อมกันเลยนะคะ
ค่ะ
ทอทหาร ทอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน สอศาลา สอฤาษี สอเสือ หอหีบ ลอจุฬา ออ่าง ฮอนกฮูก นะคะค่ะเด็กๆไปฝึกอ่านทุกๆวันนะคะเด็กๆจะได้เก่งๆและจำพยัญชนะได้แม่นๆนะคะ เอาละค่ะเด็กๆเราฝึกอ่านพยัญชนะไปแล้วเดี๋ยวเรามาฝึกเขียน มาฝึกกล้ามเนื้อมือในการเขียนพยัญชนะกันค่ะ
ค่ะเมื่อครั้งที่แล้วฝึกอะไรไปแล้วคะครูหยงคะ
ค่ะ อ๋อเมื่อครั้งที่แล้วเราฝึกเขียนตัวผอพึ่งไปแล้วค่ะและตัวต่อไปเป็นตัวอะไรนะคะครูเงาะ
ฝอฝาค่ะ
อ่า ให้เด็กๆนะคะไปหยิบหนังสือคัดไทยขึ้นมาเลยค่ะพร้อมกับดินสอนะคะคุณครูรออยู่นะคะเด็กๆ ไปหยิบมาเลยอ่านะคะแล้วก็นะคะเดี๋ยวคุณครู อ่าแล้วก็เปิดมาเลยค่ะเด็กๆค่อยๆเปิดทีละแผ่นนะคะเปิดทีละแผ่นให้เจอตัวฝอฝานะคะ อ่า ครูขออนุญาต เจอหรือยังคะหน้านี้เจอหรือยังคะ อ่าเมื่อวานเราเขียนตัวผอพึ่งไปแล้ววันนี้เรามาเขียนตัวฝอฝากันนะคะเด็กๆเขียนผอพึ่งเสร็จไปแล้วใช่ไหมคะอ่าข้างบนนะคะตัวข้างล่างเป็นตัวฝอฝาเดี๋ยวให้วันนี้มาเขียนตัวฝอฝากันค่ะก่อนที่จะเขียนนะคะเดี๋ยวคุณครูจะ สอนเด็กๆเขียนก่อนเอ๊ะตัวมันเหมือนกันไหมนะ
เหมือนกันเลยค่ะครูหยงค่ะ
อ๋อเหมือนกันเลยต่างกันตรงไหนคะครูเงาะ
ต่างกันตรงหาง